เรียนคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานของ นางสาววัลลีคนไว ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์หน้าที่พลเมือง กิจกรรมชุมนุมแนะแนวลูกเสือยุวกาชาด และกิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม ส่วนที่ หนึ่ง งานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรสถานศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด และค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง หนึ่งจุดสี่ ผลิตสื่อการสอนที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน หนึ่งจุดห้า มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาผู้เรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ใช้เทคโนโลยีช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดแปด อบรม และพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน กิจกรรมการอบรมให้ความรู้ด้านคุณธรรมทุกวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดหาทุนการศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อให้เกิดการพัฒนาร่วมกัน สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ และการนำความรู้ความสามารถ มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้การจัดการศึกษามีประสิทธิภาพ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบแมคโครโมเดล รายวิชาสังคมศึกษา จากสภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ปัญหาที่พบ ครูยังใช้วิธีการสอนแบบบรรยาย จดบันทึก และท่องจำในบทเรียน ไม่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกหัดตั้งคำถาม แสดงความคิดเห็น นักเรียนยังขาดทักษะในด้านการแสวงหาความรู้ การตัดสินใจ และการทำงานร่วมกัน ดังนั้นการสอนที่เรียกว่า Macro Model เป็นแนวทางการจัดการเรียนการสอน ที่บูรณาการมาจากแนวคิดของการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญ ห้า ส่วน ดังนี้ หนึ่ง M Motivation การสร้างแรงจูงใจแรงบันดาลใจ
สอง A. Active learning.
การลงมือกระทำด้วยตนเอง สาม C Conclusion ผู้เรียนสรุปองค์ความรู้หรือสังเคราะห์ด้วยตนเอง สี่ R Reporting ผู้เรียนนำเสนอผลการเรียนรู้ด้วยภาษา วิธีการ และเทคโนโลยีสารสนเทศที่เหมาะสม ห้า O Obtain ผู้เรียนนำผลการเรียนรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ ผลลัพธ์การพัฒนาที่เกิดขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงขึ้น นักเรียนที่มีผลการเรียน สาม ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสามหนึ่ง นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ หนึ่งร้อย ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่รับฟังการนำเสนอผลงาน และข้าพเจ้าขอรับข้อเสนอแนะจากท่านคณะกรรมการ ขอขอบคุณค่ะ